เป้ยประกาศออกจากกลุ่ม เป็นอีกหนึ่งแก๊งเพื่อนซี้ในตำนานที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับแก๊งนางร้ายที่ประกอบไปด้วย หนิงปณิตา กระแตสุภัสสร เมพิชนาคและเป้ยปานวาดเพราะมีมิตรภาพที่ยาวนานและอยู่เคียงข้างกันตลอด เรียกได้ว่าเพื่อนมีอะไรก็พร้อม support ตลอด แต่ไม่นานมานี้ก็ทำเอาแฟนคลับเสียดายหลังเป้ยออกมาเปิดใจว่าตอนนี้ได้แยกออกมาจากแก๊งนี้แล้ว ซึ่งก็เป็นคนแยกออกตัวมาเอง เนื่องจากทุกอย่างไม่เหมือนเดิม แต่ถามว่าตัดสินใจยากไหม ก็ยากเพราะรักมาก เป็นเพื่อนที่รักมาก แต่มันก็ยังมีความรู้สึกดีๆ และตัดกันไม่ขาด ล่าสุดหลังจากที่เป้ยประกาศแยกตัวออกจากกลุ่ม ทางด้านสามสาวที่เหลืออยู่ ก็เดินหน้า move on และทำกิจกรรมกันแบบ 3 คนอย่างชิลๆ นั่นก็คือการนัดไปทำสวย ซึ่งหลังจากที่ได้ทำแล้วก็ออกมาเมาท์มอยเรื่องความสวยความเป๊ะกันด้วย ซึ่งหนิงก็ได้ออกมาโพสต์คลิปที่กำลังนั่งเมาท์มอยถึงรูปหน้า ว่าใครดูดีทางด้านไหน ระหว่างด้านซ้ายด้านขวา เพราะในคลิปทุกคนก็รุมแกล้งหนิงและแซวว่าหนิงสวยสามมุมเลย นั่นคือซ้ายขวาและหลังเพราะหน้าไม่สวยทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าสวยทั้ง 3 คน รักทั้ง 3 คนเลยละค่ะ และงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะว่าสาวๆเมาท์มอยกันอย่างสนุกสนาน แถมพี่ใหญ่อย่างหนิงก็ยังโดนน้องๆแกล้งด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าสามสาวนั้น move on ได้สักพักแล้วละค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ทำกิจกรรมด้วยกันแบบ 3 คนมาโดยตลอด จนหลายคนเริ่มจับสังเกตและสงสัยเลยว่ามีปัญหาใดกันหรือเปล่า เพราะไม่มีเป้ยร่วมกิจกรรมเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ตัวติดกันตลอด เอาเป็นว่ายังไงก็เคารพการตัดสินใจของสาวๆด้วยนะคะ ส่วนอนาคตจะมีโอกาสคืนดีหรือกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไหม นั้นก็ต้องรอติดตามกันค่ะ เพราะตอนนี้เป้ยเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสไหม